ทั้งเจอสถานการณ์น้ำท่วมและราคาตกต่ำนะครับก็ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในจังหวัดพัทลุงก็ต้องมารวมกลุ่มกันเป็นคลัสเตอร์นะครับเพื่อเป็นการเปิดช่องทางการจำหน่ายครับขณะที่มูลนิธิ ThaiPBS ก็ได้ส่งหญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งไปช่วยเหลือเกษตรกรติดตามจากรายงานของคุณสนธยาแก้วขำครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวริมชายฝั่งทะเลในพื้นที่จังหวัดพัทลุงทยอยเข้ารับหญ้าแห้งและหญ้าสดซึ่งทางมูลนิธิ ThaiPBS ได้นำไปแจกจ่ายเพื่อช่วยเหลือหลังก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วม ทำให้วัวขาดแหล่งหญ้าอยู่ในสภาพผอมโซ ซึ่งผู้เลี้ยงวัวบอกว่าแม้น้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่แหล่งหญ้ายังไม่เพียงพอการแจกจ่ายหญ้าจึงเป็นการช่วยเหลือที่ตรงกับความต้องการของเกษตรกร
ก็ปัญหาในการเลี้ยงวัวตอนช่วงน้ำท่วม หญ้า ที่ไอ้วัวกินแต่ละวันมันก็ไม่มีครับ แก้ปัญหาก็ ก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยมีการได้เตรียมฟางเอาไว้ก่อนแต่ว่า ฟางที่เตรียมไว้มันไม่พอ
เครือข่ายภาคประชาชนและ ThaiPBS ได้มอบหญ้าแพงโกล่าซึ่งเป็นหญ้าคุณภาพดีที่มีไฟเบอร์และโปรตีนสูงซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์เลี้ยงอย่างวัว ส่วนหญ้าแพงโกล่าสด นอกเหนือจากให้วัวได้กินแล้วเกษตรกรสามารถแบ่งไว้ทำพันธุ์ในแปลงปลูกได้อีกด้วย
เพราะว่าวัวเมื่อมีหญ้าบางส่วนซึ่งมีคุณภาพเขาจะอยู่ได้ยาว แล้วจะยังคงรักษาคุณภาพของเนื้อของวัวพื้นเมืองหรือวัวพันธุ์ได้ นั่นหมายความว่าหลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้นเขาจะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะคัดสรร หญ้าที่จะมาให้เกษตรกรในระยะที่จะฟื้นฟู หลังจากนั้นก็จะให้พันธุ์ไปปลูกเพื่อที่จะมีพื้นที่ของอาหารที่ยั่งยืน
ในช่วงฤดูฝนพื้นที่ลุ่มต่ำชายทะเลหลายอำเภอของจังหวัดพัทลุงจะประสบปัญหาน้ำท่วมนาน หนึ่งถึงสอง เดือน เกษตรกรจำเป็นต้องโยกย้ายสัตว์เลี้ยงมาไว้บนถนนเป็นการชั่วคราว ซึ่งในปีนี้นอกเหนือจากต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแหล่งหญ้าในฤดูฝนแล้ว เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวยังต้องเผชิญกับปัญหาราคาตกต่ำด้วย เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของจังหวัดพัทลุงนอกจากต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมหนักจนขาดแคลนแหล่งหญ้าแล้วในขณะนี้ต้องเผชิญปัญหาราคาวัวตกต่ำด้วยจึงมีเสียงเรียกร้องให้หลายภาคส่วนเร่งแก้ปัญหาราคาตกต่ำครับ เพื่อแก้ปัญหาราคาตกต่ำและสร้างช่องทางการตลาดขึ้นมา เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในอำเภอเขาชัยสนจึงได้มีการรวมกลุ่มเป็นการเลี้ยงโคในลักษณะคลัสเตอร์ โดยมีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้เป็นโคเนื้อลูกผสม แล้วแบ่งกลุ่มการเลี้ยงตั้งแต่แม่โค ไปจนถึงโคขุนเพื่อชำแหละเนื้อคุณภาพดีส่งจำหน่ายทั่วประเทศ
ช่วงนี้เป็นภาวะที่โคตกต่ำแต่ทางกลุ่มของเราเนี่ยไม่มีปัญหา เนื่องจากว่าสหกรณ์เป็นผู้รับซื้อนะคะโดยเราเลี้ยงแบบระบบคลัสเตอร์ โดยเลี้ยงกันเป็นช่วงๆเลี้ยงต้นน้ำแล้วก็ส่งต่อลูกวัวไปให้อีกรายหนึ่งแล้วก็กลางน้ำก็ส่งให้ไปปลายน้ำและสุดท้ายก็ไปแต่งเนื้อ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงร้อยอัพนะคะซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เกษตรกรพอใจและทำผลกำไรให้เกษตรกร
ลูกค้าเข้าเลือกซื้อเนื้อโคขุนคุณภาพดีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อไทยเขาชัยสน ซึ่งได้นำมาวางจำหน่ายไว้ในร้านโชคสุขมาร์เก็ต ซึ่งเป็นผู้ประกอบการท้องถิ่นในจังหวัดพัทลุงที่มีการรวบรวมสินค้าของชุมชนหลากหลายชนิดมาจำหน่าย ทั้งเครื่องแกงปลาแห้งปลาดุกร้ารวมถึงพืชผักที่เกษตรกรปลูกในพื้นที่ โดยผู้ประกอบการบอกว่าต้องการเป็นโซ่ข้อกลางสร้างช่องทางจำหน่ายให้กับสินค้าชุมชนที่ไม่สามารถเข้าถึงห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ได้
พอเราไม่ผ่านคนกลางเกษตรกรที่มาอยู่กับเราเราก็เอาในความเหมาะสมของการบริหารจัดการเพื่อเดินทางไปร่วมกันสิ่งนี้แหละครับเป็นการแข่งขันกับคนที่เขามีอำนาจการเงินมากกว่าได้นะครับก็คือการสร้างความต่าง ความต่างของเราก็คือสินค้าเรามาจากเกษตรกรโดยแท้จริงไม่ต้องผ่านคนกลาง เราจัดการระบบรูปแบบสินค้าเราให้สะอาดสดใหม่เสมอและมีความหลากหลายมากกว่า Modern Trade
สถานการณ์น้ำท่วมได้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในจังหวัดพัทลุงเป็นวงกว้างทั้งเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงวัวกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายรวมถึงล่าสุดได้เกิดการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำเข้าสู่พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ซึ่งได้สร้างความกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์น้ำที่ประชาชนจำนวนมากได้อาศัยสร้างรายได้จากการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน